ในชิ้นงานที่ผมได้ร่วมทำกับพี่แอมเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นก่อนอันนี้ก็จำนน ที่เราร้องไปด้วยกันนะครับเอ่อไปก็คนใหม่พิง อืมใช่ ไม่เป็นไรเธอไม่ผิดเรารู้บางทีเธออาจจะชอบเพลงนี้ อาจจะมีเรื่องราวซึ่งวันนี้ผู้ประพันธ์เข้ามาเขาเขาดีใจนะเวลาเพลงมีคุณค่าถึงแม้ว่าตอนแต่งเขาไม่ได้นึกถึงพวกคุณเลยก็ตามฮะ ไม่ตอนนั้นเพลงพิงมันเป็นเพลงละครนะแต่เราก็ ทำแบบไปกับพี่แอมฉุกเฉินอะไรเงี้ย พี่นึกพี่นึกใครไม่ออกแล้วมันต้องเป็นเสียงนนท์เท่านั้น อยากให้ น้องมาร้องด้วยถ้าน้องแบบมีเวลา แล้วก็ทุกครั้งที่ได้ทำงานกับพี่แอมก็สนุกมากหรืออย่างล่าสุดนี้ โปรเจกต์ที่เราทำกันเนี่ยก็ เนี่ยกับคุณทอย คุณทอยเนี่ยก็คือดอกไม้ที่รอฝน ซึ่งวันนี้ทอยไม่มานะครับคุณไม่ต้อง <laughs> ผมชอบมากฮะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยได้ร่วมทำงานคุณทอยฮึฮึมึงมึงฮึ ไม่มีนะครับไม่มีทอย นะครับลำพังมันออกจากบ้านก็บุญแล้วนะครับ นั่นแหละฮะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ได้ร่วมทำงานกับพี่แอมนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทำงานกับพี่แอมมาตลอดทุกครั้งเนี่ยสนุกมากๆแล้วก็อยากจะทำชิ้นงาน tribute ให้พี่แอม เพราะว่าผมได้ทำงานกับพี่แอมเยอะมากหลายๆคนตกใจ tribute ทำไมพี่แอมยังไม่ตายนะครับ ทำไว้เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าก้อนเพลงต่อไปเนี่ยเอาเพลงพี่แอมมาร้อยเรียงกันเนี่ยได้ดีเลยเพราะนั้น เ เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงกันซึ่งวันนี้เขามา ช่วยกันร้องด้วยนะฮะ โอเคนะฮะเพราะว่าพี่แอมเนี่ยเขาดีใจตลอดเขาจะแท็กมาตลอดสมมติบางทีเพลงขึ้น Billboard chart อย่างเงี้ยเพลงขึ้นนั่นขึ้นนี่ น้องเพลงขึ้นเร็วมาก ดีใจอ่ะคนชอบอะไรเงี้ยลองลองร้องใส่เขาอะ ร้องตะโกนเลยว่าเพลงพี่ดีอย่างเงี้ย เป็น feel นี้เป็น feel นี้นะโอเคไหม เอาล่ะนี่คือเซตเพลงของนนท์ เอ็กซ์ แอม นะครับ ไปด้วยกันนะครับมา